สวัสดีครับวันนี้นครแดงโปรโมชั่นพามา ท่าเทียบเรือ ประมง ปัตตานีครับพี่น้องครับแม่น้ำปัตตานีครับเบิ้งครับพี่น้องครับ เรือประมงกำลังเข้า สะพานปลาครับพี่น้องครับกลับจากหาปลา อ่าวไทยครับพี่น้องครับ ครับมาแล้วครับพี่น้องคันบักใหญ่ครับสสุสสุรพรครับ ครับ คาดว่าปลาเนี่ยเต็มลำครับพี่น้องครับ ยี่สิบตันเป็นอย่างน้อยครับพี่น้อง ก็เลย นะครับกำลังดี แล่นซาๆ เข้าแม่น้ำปัตตานีครับ พุ่นละครับสะพานปลาเอาปลาไปขายครับรวยรวยครับมื้อนี้ ครับ รวยครับพี่น้องครับ นครแดงโปรโมชั่นกสิพา เบิ่งบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีครับพี่น้องครับ ครับ เรือประมง สำหรับเรือลำน้อยก็เรือเรือโดยสารครับ หรือเรือวินครับพี่น้องครับนี่ครับ รับส่งผู้โดยสารจาก เรือลำนั้นขึ้นบกเรือลำนี้ไปหาหมู่เรือลำนั้นครับจังซี่ล่ะครับ นี่นะครับเรือวิน คือกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่นแหละครับหรือแท็กซี่นี่นะครับเรือแท็กซี่ก็ว่าได้ครับพี่น้อง ขับไปเรื่อยครับ ผู้โดยสารทั้งเรือทั้งฝั่งก็สิเอิ้นเอาครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง จังลำนี้ก็ส่งผู้โดยสาร ขึ้นลำเรือเรียบร้อยแล้วก็สิไปครับบัดนี้ครับ ก็สิไปหาเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับบัดนี้พี่น้อง ท่าเรือที่เราเห็นเนี่ยก็คือท่าเรือน้ำลึกครับพี่น้องครับ เป็นภาษาที่ คนเมืองปัตตานีรู้ดีครับว่านี่คือท่าเรือน้ำลึก ปัตตานีครับ แต่ว่าเรือว่างครับมื้อนี้ครับ บ่เรือยังบ่เข้าครับ ก็สิเข้าแลงๆเช้าๆครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้องครับ ที่ ทางไปลำคูนก็คือ ทางสิออกไปทะเลอ่าวไทยครับพี่น้องครับ สิออกไปทะเลอ่าวไทยครับ ครับ สองฟากฝั่งก็สิเป็นเรือประมงครับพี่น้องครับ เอาครับสำหรับวันนี้ก็สิฝากฟังไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนครแดงโปรโมชั่น เพื่อเป็นกำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ